พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพซึ่งตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรกรุงลอนดอนในโอกาสอันเป็นมงคลและน่ายินดีแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเปี่ยมด้วยกำลังพระวรกายกำลังพระทัยและทรงประสบแต่ความสำเร็จทางเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสหราชอาณาจักรนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับหม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยที่จะร่วมเฉลิมฉลองรัชสมัยของฝ่าพระบาทที่ได้ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนแห่งสหราชอาณาจักรและในกิจการระหว่างประเทศเราทั้งหลายทั่วทุกภูมิภาคของโลกต่างได้แรงบันดาลใจอย่างยิ่งจากความมุ่งมั่นอันเข้มแข็งของฝ่าพระบาทที่ทรงมีต่อประเทศชาติและการรับมือกับความท้าทายใดๆอันพึงมีในยุคสมัยของเราโดยเฉพาะด้านความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรม ขณะที่ประเทศของเราทั้งสองกำลังก้าวสู่วาระครบ 170 ปีของความสัมพันธ์การทูตที่มีต่อกันในปีหน้าซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญอีกวาระหนึ่งของมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานนับเป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์ได้พัฒนาและเติบโตงอกงามมาอย่างต่อเนื่องมิตรภาพอันทรงคุณค่ายิ่งต่อประเทศไทยนี้ดำเนินมาด้วยความปรารถนาดีความเข้าใจและความเคารพยกย่องกันเสมอมาด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อันเป็นกรอบการดำเนินงานและแรงผลักดันสำคัญต่อความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นในการยกระดับความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวรวมทั้งด้านการศึกษาความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 14:45 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอภิสิทธิ์อนันตนาถรัตน์ประธานคณะผู้บริหารและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนในมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี 2567 และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนากับสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในโครงการบัณฑิตคืนถิ่นปีการศึกษา 2567
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา 13 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น 10 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบรรยายพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งหรือ Immuno-Oncology พระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 1 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2567 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นครั้งที่ 2 ในหัวข้อตัวยับยั้งจุดตรวจของภูมิคุ้มกันที่สามารถแยกเซลล์ปกติและทำลายเซลล์มะเร็งออกจากร่างกายได้โดยอัตโนมัติแต่หากมีตัวยับยั้งจุดตรวจของภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นจะมีเซลล์มะเร็งบางส่วนสามารถหลบหลีกการถูกกำจัดจากระบบภูมิคุ้มกันและพยายามปรับตัวอยู่ร่วมกับเซลล์ปกติจนเซลล์มะเร็งลุกลามและแพร่กระจายไปตามร่างกายได้อย่างอิสระกลไกสำคัญเกิดจากโมเลกุลของจุดตรวจภูมิคุ้มกันบนผิวของเซลล์มะเร็งไปมีปฏิกิริยากับตัวรับบนเม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์ซึ่งควบคุมการทำงานของระบบเม็ดเลือดขาวทำให้ประสิทธิภาพในการตรวจจับความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันลดลง ปัจจุบันมีวิธียับยั้งการกดระบบภูมิคุ้มกันโดยใช้ยาที่เป็นโมโนโคลนอลแอนติบอดีมาเพิ่มการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อเซลล์มะเร็งถือเป็นแนวทางใหม่ของการรักษาแบบภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งและมีการวิจัยและพัฒนาแนวทางการใช้ยาหลายชนิดร่วมกันเพื่อหาวิธียับยั้งการหลบหลีกของเซลล์มะเร็งเช่นใช้ยากลุ่มยับยั้งจุดตรวจภูมิคุ้มกัน2ชนิดร่วมกันหรือใช้ยากลุ่มยับยั้งจุดตรวจภูมิคุ้มกันร่วมกับการรักษาแบบเคมีบำบัดแต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันถึงผลการรักษาในระยะยาวสิ่งสำคัญคือแผนการรักษาซึ่งจะช่วยชี้วัดเป้าหมายระยะการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันตลอดจนขนาดยาที่ใช้และระยะเวลาของการใช้ยาตามความเหมาะสมของร่างกายเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพจึงทรงแสวงหาความร่วมมือกับนานาประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพการแพทย์และเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวหว่องเสี่ยวผิงแคทเธอรีนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ราชอาณาจักรไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐสิงคโปร์เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2508 ปัจจุบันมีความใกล้ชิดบนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันในรอบด้านและเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนที่ผ่านมาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการเมื่อปี 2543 เป็นการสร้างเสริมความร่วมมืออย่างรอบด้านในทุกระดับ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชนทั้งสองฝ่ายอย่างยั่งยืน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2567 ณ วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 18:23 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทรงถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2567 ซึ่งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยสร้างกุฏิสงฆ์โรงครัวและสมทบทุนเพื่อบำรุงค่าน้ำค่าไฟรวมถึงทำนุบำรุงศาสนสถานและถาวรวัตถุภายในวัด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงมีความสนพระทัยในการบูรณะวิหารปฏิบัติธรรมวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์หลังทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรโดยทรงเห็นว่ามีสภาพชำรุดทรุดโทรมมากทรงมีพระประสงค์ที่จะใช้ความรู้ที่ทรงศึกษามาในการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารปฏิบัติธรรมของวัดให้สมบูรณ์มั่นคงถาวรสืบไปโดยทรงรับวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ไว้ในพระอุปถัมภ์ การบูรณะวิหารปฏิบัติธรรมทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยจากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเรื่องพระมหาชนกโดยทรงมีพระประสงค์ในการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมฝาผนังรูปแบบศิลปะล้านนาในแนวใหม่ให้ประชาชนเข้าใจถึงเนื้อหาเพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสังคมในปัจจุบันโดยการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังศิลปะล้านนาแนวใหม่นี้มีลักษณะของการผสมผสานศิลปะล้านนาแบบเดิมกับการนำเสนอคุณค่าของศิลปะไทยร่วมสมัยซึ่งเป็นการหล่อหลอมคุณค่าวัฒนธรรมจากอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยการสร้างสรรค์เฉพาะตนให้แสดงถึงความเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบล้านนาร่วมสมัย นอกจากนี้ทรงสร้างพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารและเชิญอักษรพระปรมาภิไธยภปรประดิษฐานบนกลีบบัวในตำแหน่งผ้าทิพย์ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีความหมายว่าพระพุทธปฏิมาที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้แม่ชีธิติพรวินิจฉัยกุลเฝ้าถวายเงินสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์และประธานตราตั้งเป็นกรรมการวัดแก่คณะกรรมการวัดและประธานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินบำรุงพระอารามในการนี้พระอธิวัตรรัตนวันโนเจ้าอาวาสถวายของที่ระลึก จากนั้นเสด็จไปยังด้านหน้าวิหารทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่พร้อมทอดพระเนตรการแสดงชุดพญาอุชุนาคราชบูชาปกปักรักษานครพิงค์เชียงใหม่แสดงโดยนักศึกษาสาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในการนี้ประธานช่อดอกไม้แก่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และผู้แทนนักแสดง
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานเข็มที่ระลึกและรางวัลแก่ข้าราชการบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน เวลา 10:25 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลแก่ข้าราชการและบุคลากรที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ประธานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 20 ปีและ 10 ปีรวม 37 คนประธานรางวัลนักเรียนคนดีศรีห้องสอนประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนที่เรียนดีและมีความประพฤติตนดี 9 คน โอกาสนี้เสด็จไปทอดพระเนตรพื้นที่ภายในโรงเรียนซึ่งเตรียมไว้ก่อสร้างหอพักนักเรียนชาติพันธุ์แห่งที่ 2 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระ 100 ปีวันประสูติ 24 พฤศจิกายน 2568 โดยมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงบประมาณเพื่อให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าพักเพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาไม่ถูกชักพาให้ออกจากระบบการศึกษาสามารถฝึกอาชีพอุปนิสัยและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และรัชกาลปัจจุบันจากนั้นเสด็จไปยังอาคารหอพักนักเรียนทอดพระเนตรและตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่และแปลงเกษตรของนักเรียนโอกาสนี้มีพระปฏิสันถานกับนักเรียนชาติพันธุ์ต่างๆที่พักในหอพักพร้อมทั้งประทานทุนมูลนิธิเพชรสุวัฒนาเพื่ออาหารกลางวันสำหรับนักเรียนในหอพัก โรงเรียนห้องสอนศึกษาเดิมชื่อโรงเรียนหลวงตั้งขึ้นเมื่อปี 2445 ต่อมาปี 2457 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อว่าโรงเรียนห้องสอนศึกษาและในปี 2515 ได้ย้ายมาอย่างที่ตั้งปัจจุบันในปี 2552 สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับโรงเรียนแห่งนี้ไว้ในพระอุปถัมภ์ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 1,813 คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอุเทนเมธาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์กองร้อยทหารพรานที่ 4110 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะลาดตระเวนในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านอูแบตำบลบาเจาะอำเภอบันดังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 การได้รับพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มแก่จ่าสิบเอกอุเทนเมธาและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดเพชรบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการรุ่นที่ 2 เข้าร่วมเมื่อปี 2556 เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นถึงมัธยมศึกษาตอนปลายตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์พัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีคุณธรรมและจริยธรรมร่วมกับชุมชนพัฒนานักเรียนควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการเพื่อให้นักเรียนที่อยู่ห่างไกลและด้อยโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมโครงการกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียนโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นำไปช่วยเหลือสถานศึกษาสนับสนุนเด็กนักเรียนที่ยากจนแต่มีความประพฤติดีให้ได้รับทุนพระราชทานมีโอกาสทางการศึกษาจนประกอบอาชีพได้และสร้างความพร้อมด้านกายภาพให้โรงเรียนสร้างจิตสำนึกให้ครูรักนักเรียนนักเรียนรักครู
องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานร่วมสนับสนุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขับเคลื่อนให้การปฏิบัติงานบรรลุเป้าหมายตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปีที่ผ่านมาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนสนับสนุนงานวิจัยเพื่อหาพันธุ์พืชที่เหมาะสมต่อการส่งเสริมเกษตรกรบนพื้นที่สูงเกิดผลงานวิจัยพันธุ์พืช 10 สายพันธุ์เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตและชีวพันธุ์เกษตร 17 เรื่องได้ข้อมูลการกักเก็บคาร์บอนในระบบการปลูกกาแฟรูปแบบต่างๆและข้อมูลผลตอบแทนทางสังคมในการส่งเสริมเกษตรกรใช้ชีวภัณฑ์และฟีโรโมนจากผลงานวิจัยเพื่อลดการใช้สารเคมี ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่ดินโครงการหลวงได้นำร่องที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนพื้นที่ 150 ไร่กำหนดผลระยะยาว 5 ปีผลการวิเคราะห์พบว่าเงินลงทุนทุก 1 บาทสร้างประโยชน์ทางสังคมคิดเป็นมูลค่า 8.55 บาท โดยจะดำเนินการต่อที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งจังหวัดเชียงรายและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อจังหวัดตาก จากนั้นไปตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงม่อนเงาะอำเภอแม่แตงเดิมราษฎรประกอบอาชีพทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่นในปี 2527 ชาวบ้านได้ขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยราชการต่อมาปี 2528 โครงการหลวงเข้าไปสำรวจพื้นที่และจัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงม่อนเงาะปัจจุบันมีประชากร 570 ครัวเรือน พืชหลักที่ส่งเสริมอาทิ ฟักทองญี่ปุ่นแวนด้ารองเท้านารี ทั้งยังต่อยอดงานวิจัยและพัฒนาพืชวานิลา สายพันธุ์แพลนิโฟเลีย แก่เกษตรกร 3 คน ปี 2556 นำต้นพันธุ์ของเกษตรกรมาปลูกทดสอบและขยายพันธุ์ปลูกขึ้นค้างณหน่วยย่อยบ้านกิ่วป่าหอบและหน่วยย่อยบ้านม่อนเงาะโดยปี 2566 ได้รับต้นพันธุ์วานิลา 1,000 ต้นไปส่งเสริมแก่เกษตรกรโดยวันนี้ได้เยี่ยมชมแปลงปลูกวานิลาของนายเกรียงศักดิ์นามงพรมเกษตรกรบ้านเหล่าเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2564 คาดว่าจะส่งผลผลิตจำหน่ายได้ในปี 2568 ปัจจุบันโครงการหลวงมีผลิตภัณฑ์ฝักวานิลาอบแห้งฝักวานิลาบ่มจำหน่ายที่ร้านโครงการหลวงสาขาต่างๆ
กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขณเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองซึ่งเข้าร่วมโครงการในระยะที่ 3 เป็นเรือนจำขนาดหลายแดนมีอำนาจควบคุมผู้ต้องขังตามคำพิพากษาของศาลไม่เกิน 15 ปีมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 2,434 คนส่วนใหญ่มีความผิดคดียาเสพติดดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังครบ 7 ด้านให้ได้รับการดูแลตามระดับมาตรฐานของกรมราชทัณฑ์มีการส่งเสริมความรู้ด้านต่างๆปลูกฝังจริยธรรมดูแลสุขภาพทั้งทางกายและจิตตั้งแต่แรกรับจนก่อนพ้นโทษโอกาสนี้ตรวจเยี่ยมภายในเรือนจำด้านการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญมีผู้ต้องขังเข้าใหม่เฉลี่ยเดือนละ 300 คนสามารถสกัดกั้นโรคในห้องกัก 5 วันก่อนส่งเข้าแดนด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพให้ความรู้ผู้สัมผัสอาหารตรวจสุขภาพคนปรุงและสารปนเปื้อนวัตถุดิบจัดเมนูสุขภาพและเมนูตามวัยด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพผู้ต้องขังมีพยาบาลวิชาชีพ 4 คนมีโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายจัดแพทย์เข้าตรวจโรคทั่วไปทันตกรรมจักษุจิตเวชและคลินิกผู้สูงอายุจัดกิจกรรมบำบัดศิลปะบำบัดและอาชีวบำบัดจัดตั้งบ้านมณีการสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดผ่านการรับรองจากกรมการแพทย์ด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุขมีนวัตกรรมรถฉุกเฉินเคลื่อนที่และเฟือกไม้ดามให้บริการผู้ต้องขังป่วยตลอด 24 ชั่วโมงภายในห้องนอนให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพมีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขให้ได้รับความรู้และแนวทางในการดูแลตนเองได้รับการสนับสนุนหนังสือจากหน่วยงานต่างๆมีรถหนังสือเคลื่อนที่แลกเปลี่ยนตามแดนแดนละ 1 สัปดาห์รวมทั้งมีผู้ต้องขังซ่อมหนังสือในกรณีหนังสือทรุดโทรมการดูแลผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และเด็กติดผู้ต้องขังมีห้องแม่และเด็กที่แดนหญิงดูแลหญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์คุณภาพตามที่กรมอนามัยกำหนดปัจจุบันมีหญิงตั้งครรภ์ 4 คนเด็กติดผู้ต้องขัง 8 คนในตอนบ่ายเดินทางไปยังโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ให้การสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์รวมทั้งช่องทางสำหรับผู้ต้องขังป่วยอาทิปรึกษาแพทย์ห้องฉุกเฉินผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงกรณีส่งต่อผู้ต้องขังป่วยไปรักษามีห้องควบคุมเฉพาะราชทัณฑ์ปันสุข 1 ห้อง 2 เตียงขณะนี้อยู่ระหว่างขออนุญาตต่อเติมส่วนผู้ต้องขังป่วยโรคทางจิตเวชและระบบประสาท 88 คนได้รับการรักษาต่อเนื่องผ่านระบบการตรวจจิตเวชทางไกลหรือ telepsychiatry เดือนละ 2 ครั้งนอกจากนี้มีระบบ telemedicine ตรวจโรคทั่วไปและปรึกษาห้องฉุกเฉินทางไกลด้วย
คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว ที่บริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทินายสยุมพรลิ่มไทยรักษาการผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และชมรมน้องใหม่จุฬา 2513 สถาบันไทยปันสุขโดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีและยังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่ชั้น 1 อาคารสำนักงาน 1 พระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี